กระต่ายพรรณนิภาไม่ทน โรเข้าแจ้งความเจอเพจปลอมโพสต์ดราม่าเรื่องลูก หลังเลิกรากับครูไพบูลย์ แสงเดือน เรียกได้ว่าปิดฉากรักลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งสาวกระต่ายพรรณนิภาและครูไพบูลย์แสงเดือนที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของกระต่ายพรรณนิภา เองได้ออกมาประกาศแบบสายฟ้าแลบในเฟซบุ๊กส่วนตัวในทำนองที่ว่าทั้งคู่ได้ตัดสินใจแยกทาง และเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อแม่ของลูก พยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องกันมาตลอดซึ่งเราทั้งคู่มีความคิดเห็นที่ตรงกันและได้ทบทวนมาอย่างดีแล้ว และในขณะเดียวกันเองครูไพบูลย์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเชิงตัดพ้ออยู่บ่อยๆ เท่านั้นไม่พอหลังจากที่ทั้งคู่ได้เลิกรากันไปแล้วนั้นทางด้านของกระต่ายพรรณนิภาเอง ก็เจอเรื่องเข้ามาไม่หยุดเพราะล่าสุดก็โดนเพจปลอมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 8.9 หมื่นคน และใช้ชื่อเพจว่ากระต่ายพรรณนิภาลงภาพของตนเองและลูกชายไปโพสต์ต่างๆนานา พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าลูกคนเดียวเลี้ยงเองได้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปขอเงินเขาเหมือนที่ข่าวออกเลย อีกทั้งยังโพสต์เกี่ยวกับเว็บพนันและต่างอีกมากมาย กระต่ายพรรณนิภาเข้าแจ้งความหลังเพจปลอมดราม่าเรื่องลูกล่าสุดด้านของกระต่ายพรรณนิภาได้ออกมาชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่องนี้เป็นเพจปลอมนะคะ มีช่องปลอมเยอะมากๆค่ะไม่ใช่แค่เพจอย่างเดียวมี TikTok ด้วยฝากทุกคนกดรายงานช่วยกันหน่อยนะคะกระต่ายไม่รับเว็บพนันหรือการพนันใดๆค่ะ อัศเจรีกระต่ายมีแค่เพจเดียวคือเพจกระต่ายพรรณนิภาแฟนเพจเท่านั้นผู้ติดตามจริง 1.9 ล้านคนและเฟซส่วนตัวคือเฟซนี้เฟซเดียวที่โพสต์ไม่มีสำรองก่อนทุกคนจะเชื่อดูผู้ติดตามก่อนนะคะ กระต่ายได้ไปแจ้งความแล้วเรียบร้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนำรูปภาพกระต่ายและรูปลูกชายไปโพสต์ลงโดยไม่ได้รับอนุญาต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝากด้วยนะคะขีดล่างขอบคุณค่ะ ซึ่งหลังจากที่แฟนคลับได้เห็นโพสต์ดังกล่าวของกระต่ายพรรณนิภา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก